สวัสดีครับเพื่อนนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้พบกับน้าเปียกนะครับ วันนี้ออกมานอกสถานที่นะ มาตกปลาก็เลยนำสินค้ามารีวิวด้วย ตัวนี้จะเป็นคัน ตกหน้าดินนะครับ ตัวนี้เป็นคัน REDFOX นะครับ มีหลายสีนะครับ ก็จะมีสีแดง สีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นคันที่ได้รับความนิยมนะครับ ความนิยมกันมากนะครับ เกี่ยวกับคันตกหน้าดินในราคาที่เบาๆนะครับ นี่นะครับ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ก๊อกนะครับ ด้ามไม้ก๊อกนะครับ ตูดก็จะ มีที่ กันกันกันสึกนะครับ ก็จะมีตูดมาให้ ตัวนี้ด้ามไม้ก๊อกสวยงามครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดิ้นปักดิ้นนะครับ พันดิ้นเป็นลายดิ้นนะครับ สีเขียวนะครับ ก็จะมีอักษรคำว่า REDFOX นะครับ ตัวนี้ REDFOX นะครับ ก็จะมีด้วยกันสีแดง สีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูสีแดง อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า ลมแรงวันนี้ลมแรง เมื่อคืนฝนตกนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นสีแดงนะครับ สีแดง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสี น้ำเงินกันนะครับ ถือว่าเป็นคันที่ คุ้มน่าใช้แล้วก็เป็นสินค้าที่นักตกปลา ชอบซื้อไปใช้กัน เพราะว่าถือว่ามีความคุ้มค่ามากๆนะครับ เกี่ยวกับ วัสดุในการทำนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะ สักพักขอเอาท่อนปลายออกก่อนนะครับ ท่อนปลาย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ REDFOX นะครับ ก็ จะมีแดงเขียวน้ำเงินนะครับ ความยาวก็มี หก ฟุต เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต แล้วก็ สิบ ฟุตนะครับ สังเกตนะครับ คันจะเป็นด้ามไม้ก๊อกที่สวยงามนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นคันที่คุ้มค่าด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ปักดิ้นพันด้วยดิ้นนะครับ พันด้วยดิ้น สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีเขียนติดคันว่า REDFOX นะครับ Jumbo REDFOX นะครับ ตัวนี้เป็นคันหน้าดินที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ เพราะว่ามีราคาที่ย่อมเยา แต่ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่ ต้องการใช้คันจำนวนเยอะๆนะครับ ในการตกหน้าดินนะครับ ก็แนะนำสำหรับคันนี้ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับท่อนปลายก็จะเป็นในส่วนของท่อนปลายนะครับถ้าเสียบกับสีแดงนะก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับนะ คุ้มครับ ราคานี้คุ้มค่ามากๆครับ นี่นะครับ คัน REDFOX ใครสนใจนะครับคันนี้ราคา อ่าก็สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับสามร้อยกว่าๆถึงสี่ร้อยบาทราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ถือว่าเอาไปเป็นชุดตกคันหน้าดินถือว่าคุ้มมากๆด้วยนะครับนะ เป็นคันไฟเบอร์ครับแต่ด้ามไม้ก๊อกครับราคา อาจะพอๆกันกับ คันที่เป็นด้ามยางนะครับแต่ตัวนี้ แต่ตัวนี้นะครับได้ ด้ามไม้ก๊อกด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ ดูงานนะครับสวย นะครับ ก็ มีตั้งแต่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ติดต่อได้นะครับที่ร้านน้าเปียกนะครับอุบลฟิชชิ่ง ไปที่เพจร้านเปียกอุบลฟิชชิ่งนะครับ ทักไปที่ข้อความเพจได้เลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อทางเพจนะครับฝากกดติดตามนะครับ กับ ในช่อง YouTube น้าเปียก Channel นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับตัวนี้คัน REDFOX ครับฝากไว้ใครสนใจนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าจะมีสินค้าใหม่ๆมาแนะนำอีกวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ